สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำสาคูข้าวโพดนะครับ วันนี้ก็เป็นเมนูของหวานอีกหนึ่งเมนูนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเม็ดสาคูวันนี้ผมก็ใช้เป็นสีขาวนะครับ ตามด้วยข้าวโพดก็ใช้อยู่ที่1ฝักครับ ตามด้วยใบเตยก็ใช้อยู่ที่ 3-4 ใบนะครับ แล้วก็มะพร้าวนะครับก็ขูดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กะทิผมก็ใช้เป็นกะทิขวดนะครับ แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเคี่ยวกะทิกันก่อนเลยครับ ก็นำกะทิ1ขวดที่เราเตรียมไว้นะครับ เทลงไปให้หมดเลยครับ ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาครับ จากนั้นก็ติดแก๊สได้เลยนะครับ ก็ใช้ระดับไฟเป็นระดับไฟอ่อนนะครับ จากนั้นเราก็ต้มให้เกลือละลายครับ อันนี้ก็จะเป็นกะทิที่เราจะนำไปราดหน้าของสาคูข้าวโพดของเรานะครับ เราก็จะไม่เคี่ยวจนกะทิแตกมันนะครับ แค่พอกะทิมันอุ่นร้อนขึ้นมาก็พอแล้วนะครับ นี่นะครับ ส่วนผสมและอัตราส่วนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็ลองแวะไปดูได้นะครับ กะทิของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำในส่วนของสาคูกันต่อเลยครับ ก็นำน้ำมะพร้าวลงไปเลยครับ แล้วก็เติมน้ำอีกสักเล็กน้อยครับ น้ำมะพร้าวก็ใช้อยู่ที่1ลูกนะครับ ที่เราซื้อมา1ลูกนะครับ ก็จะมีน้ำมะพร้าวด้วยนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยข้าวโพดแล้วก็ใบเตยนะครับ แล้วก็มะพร้าวที่เราขูดไว้ก็ใส่ลงไปได้เลยครับ จากนั้นก็ติดแก๊สครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดขึ้นมานะครับ เราจะนำเม็ดสาคูลงไปกันครับ น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่เม็ดสาคูลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็ต้มให้เม็ดสาคูสุกครับ เราจะต้มไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่น้ำตาลทรายนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราใส่เม็ดสาคูลงไปแล้ว เราก็คนไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเหนียวไปติดกระทะนะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้สาคูของเราไหม้นะครับเราก็ต้มสาคูมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้ที่แล้ว จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยครับ ขั้นตอนนี้เราก็ยังเคี่ยวแบบนี้อยู่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้สาคูมันไหม้ติดกระทะนะครับ เพื่อนๆ ระดับไฟเราก็ใช้เป็นระดับไฟอ่อนนะครับ ค่อนไปทางกลาง นี่นะครับ ต้มไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็รอแค่สาคูสุกนะครับ นี่นะครับ สาคูก็เริ่มใกล้สุกแล้วนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับประมาณนี้สาคูเราก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็ จะสุกได้ที่ต่อของมันนะครับ เพราะว่าสาคูยังมีความร้อนอยู่นะครับ สาคูเราก็ได้ที่แล้วนะครับ เราก็มาจัดเสิร์ฟลงถ้วยกันครับ ปริมาณเราก็ตักได้ตามใจชอบเลยนะครับ เมื่อเราตักใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนต่อไปเราก็นำกะทิมาราดด้านหน้านะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูสาคูข้าวโพดมะพร้าวอ่อนของเราในวันนี้นะครับทำง่ายมากๆนะครับ เพื่อนๆทำไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำมาทำตามกันดูได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีข้าวโพดอยู่หรือว่าเจอข้าวโพดก็ซื้อมาทำตามได้นะครับ และในส่วนของเม็ดสาคูเราก็หาซื้อได้ไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ ครับผมก็นำเมนูขนมมาฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ